ครับทักทายสบายดีครับพี่น้องของบ่าวดมลูกดก official ครับมื้อนี้ มาเยี่ยมมายามขายบั้งไฟซุ้มกิ่งทองคือเก่าครับ มายามท่านฤาษีน้อยผมยาวก็เก้าครับพี่น้อง ผมยาวก็เก้าครับ มาเยี่ยมมายามเพิ่น บุญบั้งไฟแล้วละกะ แต่ว่ายังเด็ดบั้งไฟอ้อนอบ้านอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ปีนี้ออเดอร์หลายครับ ปีนี้ออเดอร์หลายบุญบั้งไฟหลายบ้านครับปีนี้ มาพบกับช่างเอวครับช่างแจครับสวัสดีครับช่างเอวครับ ช่างเอวสวัสดีครับ ช่างแจ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ เอ็ดไปบ้านเลอบังนี้
ไปซ้ำสูงครับกระนองขอนแก่นครับ
กระนวล
ครับ
เอ็ดบางแสนบ่ไป
แม่นครับบางแสนครับ
ในราคาเท่าไหร่ครับบางแสนแค่ได้ผู้จะได้
อันนี้เพิ่นเอา45,000ครับ
45,000 บาท
บางแสนแล้วก็แถมอีกบางหมื่นสองบาง
โอ้แถมบางหมื่นอีสองบางโอ้ แท่นพี่น้องจะได้ติดต่อมาทางเลอ
เบอร์ฤาษีน้อยครับ
ท่านฤาษีน้อยเนาะ
ครับ
หัวหน้าขายเนาะเดี๋ยวจะไปทำ ท่านฤาษีน้อยเนาะ
ครับ
นี่ตอนนี้กำลังตำขี้เกียอยู่ครับกำลัง ตำขี้เกียอยู่ครับพี่น้อง นี่กะปีนี้เขาได้ออเดอร์ออเนาะจากบางละ
ไม่ได้สามครับสาม
สามบางแล้วเนาะ
แม่นครับ
โอ้แสดงว่าหากินมานอยู่
พอได้เล่มครับพอได้เล่ม
พอได้เล่มอยู่เนาะ <laughs> ครับ อันนี้เป็นสินค้าโอท็อปครับพี่น้องของพี่น้องชาวคุณว่า เป็นสินค้าโอท็อปครับพี่น้องเพิ่งเนี่ยพี่น้องนี่ ช่างเอี้ยวกำลังตำครับพี่น้องกำลังตำเลย การตำกับไซ พ่วงไฟเล็กเก้าครับพี่น้อง แล้วก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ บางเจ้าก็ใช้มอเตอร์ครับพี่น้องครับบางเจ้าใช้มอเตอร์แต่เจ้านี้ใช้เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ดีเซลสูบเดียวครับ ได้เฝ้าได้พี่น้องได้เฝ้าตลอดครับ ได้เฝ้าเพราะว่า ต้องเขาล่นตลอดครับพี่น้องยานห้ามัน มีฟีนนะครับ มันละเอียดมีทั่วถึงนะครับเนาะ อันนี้เป็นบังสุดท้ายหรือว่าบังที่ทะเลที่อ่อนเนาะสังเอว
ยังที่มีอยู่ครับว่ามันสิไปวันที่10 10 11 10อยู่โพไทยครับผม
โอ้
11อยู่ขอนแก่นซ้ำสูงครับผม
ซ้ำสูง พี่น้อง FC มาอร่อยหอมซุ้มมิ่งทองครับเตรียมตัวทาตอนรับช่างเอวทีมงานช่างเอวนะครับเด้อ เพิ่นละไปจู้เด้อฮอดมองฮอดบ้านครับพี่น้องครับ พี่น้องทางขอนแก่นพี่น้องทางกระนวนครับ ทีมงานแค่ที่ มองเลอจะขึ้นจะได้บังไฟกะ ติดต่อมาได้ครับพี่น้องครับ ต่อมาได้ทาง ท่านฤาษีน้อย ท่านฤาษีน้อยกับว่านเข้าเลยพี่น้องว่านเข้าแล้ว ปีนี้เพิ่นเด็ดบังไฟ20 ล้านครับสุมิงทองจูดกับหึ้นสวยงาม ขั้นพี่น้องท่านเลิกขึ้นจะได้บังไฟครับติดต่อมาได้ทางท่านฤาษีน้อยครับทางซุ้มกิ่งทองแล้วก็มาอร่อยหอมครับ ติดต่อเพิ่นมาได้ครับติดต่อมาทางท่านฤาษีน้อย ติดต่อเพิ่นมาได้เด้อพี่น้องเด้อแค่นขึ้นจะได้บังไฟ ทางหัวหน้าขายคือท่านฤาษีน้อยครับ เพิ่นยินดีที่จะ ไปบริการฮอดมองฮอดบ้อนครับพี่น้องไปจูดเด้อพร้อม อย่าได้บังไฟหมื่นอย่าได้บังไฟแสนเดี๋ยวผมละมาสอบถามเรื่องราคาครับพี่น้องครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนํครับพี่น้องครับแค่มันไกลหลายกับโบกค่าน้ำมัน โบกค่าน้ำมันเอาไป ครับ
ไม่แค่มาเลย
แค่พี่น้องเฮาจะได้บังไฟแสน
ครับผม
พี่น้องเฮาสอบถามมาว่าราคาจักบาท
บั้งไฟแสนเนาะครับ
ครับ
บั้งไฟแสนโอ้โทษนะพี่น้องเลยแจ้งตัวแบบมันอยู่ทงคนอยู่ทงอยู่นาเนาะ
โซ่หุ้นโซ่หุ้น
ไอ้บั้งไฟแสนนี่ มันก็อยู่เคออยู่ไก่ครับ
เอาเว้าทอราคามาแต่ก่อนราคาบัง
เอาเรื่องราคานี่ผมเริ่มต้นแต่40,000 บาท
40,000
ครับผม
40,000ได้ทอบังไฟแสนอย่างเดียวบ่ดูว่าได้แถมอันอื่นอยู่
แม่นครับ มีได้ห่างเคิร์กนะครับมีได้ห่างเคิร์ก
บ่
ได้ทบบังไฟ
บาดนี้สมมติว่าไปขอนแก่นนี่
ประกันขึ้น คนแก่นกะประมาณ40,000 กว่าบาทเพราะว่าผมละประกันพวกค่าน้ำมัน
บวกค่าน้ำมัน ครับ
ครับ
ราคาเริ่มต้นครับพี่น้องบั้งไฟแสนความยาว3 เมตร
3 เมตรปากกระบอก 4 นิ้ว4
3 เมตรนะครับ
นิ้วครึ่ง
ปากกระบอก4 นิ้วครึ่งครับพี่น้องครับ
ครับลงพร้อมครับพี่น้อง
ติดร่มรับประกันขึ้น
แมนครับ
ไปจูดนะพร้อม
ดูนะพร้อม
ในราคา
เริ่มต้น40,000บาท
เริ่มต้นที่ 40,000 บาทอยู่กับระยะทางครับต้องบวกขาระยะทางด้วยครับบัดนี้พี่น้องสอบถามมาบั้งไฟหมื่น
โอ้มองไปมือนี่ผมเองอยู่นี่นะคู่ละ7,000ครับ
บั้งไฟหมื่นคู่ละ 7,000 ครับพี่น้องครับ อยู่กับระยะทางบว
ระยะทางนี้ตั้งห้าครับผม
กสมมติว่า100 โลแรก
แมนครับ
100 กิโลแรกอยู่ที่
แมนครับ
7,000 คู่ละ 7,000 บาท
ที่ลงพร้อมครับ
ครับ
ประกัน
อยู่กับระยะทางไปจุดได้พร้อมครับพี่น้องครับ ครับติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทร
เฮ้ย ที่เดินนอคุณพ่อ ที่เราเบิ้งแน่โอ้ย
083
083
497
497
4050
4050หรือสีน้อยครับพี่น้องครับติดต่อมาได้เด้อ
นัดมาอร่อยเอาเจ้า
เดี๋ยว ผมละขึ้นเบอร์อยู่เด้อคลิปพร้อมครับขึ้นเบอร์โทรติดต่อบังไฟนำ กับมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นครับพี่น้องครับเพิ่นก็
เราเลิกกับฟ้าเด้อครับเด้อเราเลิกกับฟ้าเด้อ
อันนี้เอ็ดไปบ้านเรือป่ะ
อันนี้นะเอฟไปไอ อำเภอซ้ำสูงครับ
ซำสูงขอนแก่น
ไปพูดใต้ซ้ำสูงของเราได้อยู่วันที่10กับ11
วันที่10กับ11ไปโพไส้ครับซ้ำสูง
ผมรับเขาคือ 46,000
โอ้เป็นบางแสนบางแสนเนาะ
46,000 แมนกันเป็นวงแสน46,000นี่คือมองเคยไปไอ้น้องเฮา
ครับ
ร้อยเดียว
ครับไปซอยการซอยงานทั้งซ้ำสูงทั้งโพไส้ครับพี่น้องวันที่ 10แล้วก็11เนาะ
46,000ระยะทาง ครับ ครับผม
กะทั้ง
มีแต่ห่างเคิร์นะครับมีแต่ห่างเคิร์ครับราคา40,000นี่มีแต่ห่างเคิร์
ไม่มีแถม
ครับ
ครับ
แถมแต่ฤาษีน้อย
แถมตะลิสีน้อยครับพี่น้องครับ <laughs> ถ้าอยากไว้เฮ็ดแนวก็เอาไว้พุ่นรวดเด้อพี่น้องบ่ต้องเอามานำ <laughs> มื้อนี้มากอะเพิ่นกำลังเอ็ดกิน หมูกี้ครับพี่น้องเพิ่นกำลั
ครับหมูกี้ครับหมูกี้หมูกี้
งปิ้งกำลังย่างอยู่กำลังเอ็ดโคอยู่ทางหมู่พวกเฮากะหลายครับพี่น้องครับ มื้อนี้
เชิญเด้อเชิญเด้อพี่น้องเอ้ยเชิญเด้อเชิญเด้อ
มากินข้าวแรงน้ำเดียวพร้อมมื้อนี้เพิ่นฮ้องบ้าวดมมากินข้าวแรงน้ำครับ เพิ่นว่าปีนี้เพิ่นหมานเพิ่นได้หลายบังอยู่พ่อได้เล่ม
พ่อได้ออมครับผม
มาเอ็ดครับ อันไถหน้าอยู่จักเผอเพิ่นว่า <laughs> ทางเอวก็กำลังขมักเขม้นครับพี่น้องครับ กำลังการเลย
ตักเอว แล้วประกันก็มองยกโคเนี่ย นี่
<laughs> ช่างรับประกันความขึ้นโดยช่างเอี่ยวครับพี่น้องครับกำลังต่ำอยู่ครับพี่น้อง
ต้องแอนมาอร่อยครับผมและประกันคุณภาพครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับผม รับประกันครับพี่น้องครับบังไฟเอาไปจะท่านฤาษีน้อยนี่ รับประกันหึ้นครับพี่น้องครับ ติดรม ปลอดภัยครับพี่น้องปลอดภัยไร้กังวล ถ้าพี่น้องสนจิตสนใจอยากได้บั้งไฟติดต่อมาได้นะครับที่ค่ายซุ้มกิ่งทองแอนมากอร่อยหอม ติดต่อมาได้ทางท่านฤาษีน้อยเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้เด้อพี่น้องเด้อ คุณ พี่น้อง กำลังเอ็ดกิน หมูกี้ครับพี่น้องครับหัวหน้าเพิ่นกำลังโค้ขย่างคำว่าคอมเมนต์ซื้อเจอขนาด กำลังปีงกระดูกพี่น้อง <laughs> พี่น้องสังเกตกระทะป่ะครับ กระทะหลังจะย่าโคขี้เกียจบังไฟแล้วก็มาใช้ประโยชน์ได้ต่อเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้กำลังพัดเพชรหมูป้าครับพี่น้องหมูกี้ครับพี่น้องหมูป้าเลี้ยงเนาะ เพิ่นก็กำลังหัวหน้าดุลเพิ่นก็กำลัง <laughs> ย่างกระดูกคางแล้วก็ พัดเพชรครับพี่น้องมื้อนี้เมนูเด็ดเลย รับประกันความแซ่บความนัวครับพี่น้องครับเอ้ยหอมหอมหอม หอมครับพี่น้องหอมเป่ากระทะใหญ่ขนาดครับพี่น้อง กระทะใหญ่เลย พี่น้องเบิ้งหม้อกระทะครับ ใหญ่กว่าฤาษีน้อย <laughs> เบิ้งกระทะใหญ่เลยครับกระทะโคขี้เกเลยได้นั่นสุดยอดเลยครับ
หมูกี้น้อยว่างนี่
กำลังผัดเผ็ดหมูกี้ได้พี่น้องเด้อ อยู
ไม่พี่น้องหมูกี้
่หน้าหนองขี้พูนครับหน้าท่านฤาษีน้อยครับพี่น้อง พี่น้องสนใจจะได้บั้งไฟครับอยากได้บั้งไฟติดต่อมาได้เด้อเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ครับพี่น้องครับ อยากได้บั้งแสนบั้งหมื่นครับสอบถามราคาได้ครับ หรือว่า ช่องทางการติดต่ออีกทางหนึ่งก็คือเพจครับเพจของทีมงานซุ้มกิ่งทองแอนหมากอร่อยหอมครับพี่น้องครับ ติดต่อมาได้ครับทางเพจเด้อพี่น้องเด้อ เพจทีมงานซุ้มกิ่งทองแอนหมากอร่อยหอมครับพี่น้องติดต่อสอบถามได้ครับพี่น้องส่วนจิตส่วนเจอจะได้บั้งไฟแสนบั้งไฟหมื่นครับพี่น้อง รับประกันไปจุดให้พร้อมครับพี่น้องครับ ติดต่อมาได้เลยครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฟังเสียงปูนเด้อ ฟังเสียงมันปูนดูพี่น้องเอ้ยบางแน่นะ จับเตือจับเตือพี่น้องอ้าว ผัดเผ็ดหมูกี้ครับพี่น้อง หมูกี้กระทะใหญ่ครับเชฟกระทะใหญ่ครับวันนี้ มาอยู่กับทีมงานทาฤาษีน้อยครับ วันนี้โอ้ยกระทะปูน ปิ้งกระดูกคางพร้อมครับพี่น้องวันนี้แซ่บๆ โจมสองคนนะครับหมอกระทะ <laughs> ผัดเผ็ดหมูกี้ครับพี่น้อง มากินข้าวนำทีมงานซุ้มกิ่งทองครับท่านฤาษีน้อยเพิ่น หอมมากินข้าวนำครับวันนี้ มาเบิ่งเพิ่นเด็ดบังไฟไปจูด ทางอื่นแน่ครับเพิ่นได้ออเดอร์เข้ามา ได้บังไฟแสนบังไฟหมื่นนำครับได้ออเดอร์เข้ามาปีนี้ ก็เลยออกมาเยี่ยมมายามเพิ่นครับ มาแต่ช่วงก่อนๆนั้นครับพอดีติดภารกิจครับ มาไม่ได้ถือโอกาสนี้มาเยี่ยมมายามเพิ่นนำครับพี่น้อง
ว่าเรื่อง เพชรคัมภีร์มาเสื้อแต่เอาเงินคุณว่าคนกีดได้บาทนี้
มากินข้าวกับทีมงานซุ้มกิ่งทองแอนมาอร่อยหอมเด้อพี่น้องเด้อผัดเผ็ดหมูกี้ครับมื้อนี้
มันบอก บังเงินเนาะ
แซ่บๆเป็นอะไร
เอาเงิน ไอ้
แซ่บอยู่บ่
ครับครับครับ
ซิมมึงดูซิมมึงดู
เฮาได้บางเรื่องโอเคแล้ว
แซ่บๆครับพี่น้องครับ มามาพี่น้องมามามา
ปีนึงก็
กินข้าวนำทีมงานซุ้มกิ่งทองครับทีมงานสามบังไฟครับพี่น้องครับ
ตั้งแต่คนแหลม
มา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 
รับประกันเมาดึงก็เดียว
มือนึงก็อยู่อยู่ครับมือนึงก็อยู่
สร้างมือหนึ่งกับมาครับพี่น้องเยี่ยวราตรีกับมามื้อนี้
ก็แหลมเรียกว่าแหลมนะก็แหลม
โลมัดอยู่เนี่ย
หัวหน้าแจ๊ หัวหน้าแจ๊กับมาครับมื้อนี้
ทาน
ตามหมู่ไปกินเยอะ
ทาภาษามันเนี่ย
ครับพี่น้อง
เอออยู่
เจ้าเห็นมันหรอ
มากินข้าวนำทีมงานมึงไฟครับพี่น้องครับกินมื้อนี้ผัดเผ็ดหมูกี้ครับหมูป้าครับมื้อนี้
โอ้ยาเนี่ยผม
แซ่บๆครับพี่น้องครับ ขอรับความขอบคุณจากกับผมบ่าวดุมดุกสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ไปมามา แจ้งนะ